ถ้าพูดถึงทีมฟุตบอลของเรา คงต้องย้อนกลับไปที่วันแรก ที่นี่ชาวบ้านชอบดูฟุตบอลกันมาก แต่ไม่มีใครเคยเล่นหรอก ก็อย่างที่เห็น เรากินนอนอยู่บนน้ำมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะที่นี่ไม่มีผืนดินสักนิด กีฬาอย่างเดียวที่เล่นกันได้คือแข่งเรือ ไม่ก็โม้กันเรื่องปลาที่จับได้ วันนั้นแหละความคิดเล็กๆก็เกิดขึ้น พวกเราคิดตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมา แต่ชาวบ้านก็คิดว่าพวกเราบ้า
เอ๊ะเด็กพวกนี้ส่งเสียงอะไรกันปลาเปิ้ลหนีหมดแล้ว
เราตั้งทีมบอลเราจะเป็นแชมป์โลก
มีแต่ทะเลเต็มที่กับทีมตกหมึก
จริงอย่างที่แกพูด พวกเราไม่มีแม้แต่ที่ให้เล่นฟุตบอล
ลงดีกว่าเว้ย โอ้ยที่ก็ไม่มี
พอเราจัดทีมกันเสร็จ ปัญหาต่อมาก็คือ เราจะเตะกันที่ไหนล่ะ ที่นี่มีแต่ทางเดินแคบๆ แล้วเราก็มีความคิดว่า เราต้องสร้างพื้นที่ของเราเอง เรารวบรวมเศษไม้เก่าๆ ผูกเข้ากับแพปลา ทำอย่างนี้ทุกวันหลังเลิกเรียน แล้วเราก็สร้างสนามของเราขึ้นมา มันโยกเยก แต่มีหัวตะปูเต็มไปหมด บอลตกน้ำบ่อยมากเลย พวกเราด้วย แต่เราก็เรียนรู้ในการเล่นบนสนามแบบนี้ ก็นี่แหละสนามของเรา
สนามนี้อาจจะเป็นแชมป์โลก
แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปสมัครการแข่งขันฟุตบอล
แข่งนี่เหรอ ไม่รู้ดิ
แล้วเราจะสู้กับเขาไหวเหรอ แล้วเราก็ตัดสินใจลงแข่ง ถึงจะไม่มีชุดก็เหอะ
นี่เลยแชมป์ ชุดนี้รออย่างแรง
เราไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วชาวบ้านก็สนใจเราเหมือนกัน พวกเขาเอาชุดมาให้ แถมตามมาเชียร์ด้วย ตอนนั้นเราตื่นเต้นนะ แต่พอเอาเข้าจริง เราทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ จังหวะเท้าของเราดีกว่า จากการเลี้ยงหลบตะปู แถมประตูในสนามจริงใหญ่กว่าตั้งเยอะ แล้วเราก็เข้าถึงรอบ 4 ทีมสุดท้าย วันนั้นฝนตกหนักมาก แถมคู่แข่งก็เป็นแชมป์เก่า รองเท้าของเราเต็มไปด้วยน้ำ เราเล่นกันไม่ได้เลย หมดครึ่งแรกเราโดนนำไป2 ลูก เราสู้ไม่ได้จริงๆ เราไม่รู้จะทำยังไง หลังจากครึ่งแรกที่เราสู้ไม่ได้ เราต้องทำอะไรบางอย่าง เราต้องกลับไปเล่นฟุตบอลแบบของเราด้วยการถอดรองเท้า มันเป็นฟุตบอลแบบที่เราถนัดจริงๆ คู่แข่งสู้เราไม่ได้ เราเล่นดีขึ้น ทำได้ดีขึ้น เราตีเสมอได้ เราคิดว่าเราจะชนะ แต่เพราะลูกนั้นในนาทีสุดท้ายนั่นแหละ เราไม่เสียใจหรอก ดีใจซะอีกที่มาได้ไกลขนาดนี้ แถมชาวบ้านทุกคนก็ภูมิใจด้วย หลังจากนั้นความคิดของคนทั้งเกาะก็เปลี่ยนไป วันนี้เรามีสนามใหม่ที่ไม่มีตะปูแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เล่นบนสนามหญ้าอยู่ดี
แล้วเรื่องของคุณล่ะ TMB เชื่อว่าพลังในตัวคุณเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น TMB Make the difference.